อิบนุตัยมียะห์ถูกถามว่าในกรณีที่คนคนหนึ่งเนี่ยมีจิตใจ คืออยากจะมุ่งมั่นต่ออัลลอฮ์แต่ก็ถูกอารมณ์ใฝ่ต่ำครอบงำอยากจะมุ่งมั่นต่ออัลลอฮ์แต่ก็ถูกความเกียจค้านเหนี่ยวรั้งดึงเอาไว้ เวลาอยากจะตั้งมั่นมุ่งมั่นทำอะไรที่เป็นความดีทั้งหลายก็ล้มเหลวทุกเรื่องนะในเรื่องที่เป็นความดีทั้งหลายในเรื่องการหาความรู้ในเรื่องการทำอามัลอิบาดะห์อะไรก็แล้วแต่ถูกคุมหมดเลยอิบนุตัยมียะห์ถูกถามว่าจะตั้งมั่นจะมุ่งมั่นทำความดีก็ล้มเหลวนะจิตใจก็ถูกอารมณ์ใฝ่ต่ำครอบงำรู้สึกขี้เกียจรู้สึกเหนื่อยจิตเหนื่อยใจนะทำไม่ชนะสักทีนึงทำไม่ได้สักทีนึง อะไรอยู่ในอาการสับสนทางมัวเมาทางจิตวิญญาณอะไรประมาณนั้นนะอ่ะอิบนุตัยมียะห์ก็ให้ยารักษาเลยจ่ายยาให้เลยเอาไปทำตามได้สรุปเลยนะอิบนุตัยมียะห์บอกเลยว่าประการแรกเลยก็คือเขาต้องมุ่งมั่นสู่อัลลอฮ์พยายามมุ่งมั่นสู่อัลลอฮ์ขอความช่วยเหลือจากอัลลอฮ์ให้ได้กลับไปพึ่งพิง ต่ออัลลอฮ์เลยประเด็นแรกเลยไประบายทุกข์ต่ออัลลอฮ์เลยอย่างที่บอกไงมีอะไรให้ระบายต่ออัลลอฮ์ก่อน ไปบอกอัลลอฮ์เลยสอง ดูอาที่นบีสอนเอาไว้ที่มาจากท่านนบีมะซูดดูอาที่มาจากท่านนบีอ่าพยายามขอเราเป็นอะไรเรามีอาการแบบไหนเราไปดูว่านบีขอสอนดูอาเอาไว้ที่มันตรงกับที่เราเป็นอยู่ให้ขอต้นนั้นดูอาที่ได้รับรายงานที่มาจากกุรอานหรือหะดีษก็แล้วแต่ขอดูอาที่นบีสอนเอาไว้เพราะดูอาที่นบีสอนนั้นรับมาจากอัลลอฮ์อีกทีหนึ่งสาม อัสการ์เช้าเย็นอย่าขาดเลือกมาอาจจะไม่ทั้งหมดเลือกมาที่จำเป็นจำเป็น อ่าที่อุลามะแนะนำอ่ะจะมีอยู่ ถ้าอ่านไม่หมดอ่านหมดไม่ได้ก็เอาเนี่ยหมดนี่อย่าขาดกันแล้วกันเอาไปดูสี่ก่อนนอน สิ่งที่ต้องอ่านก่อนนอนห้าให้ขออภัยโทษต่อเราเยอะๆนี่มาแล้วขออภัยโทษขออภัยโทษเยอะๆทีนี้ไอ้คำว่าเยอะๆเนี่ยอ่าทีนี้ไปประกอบกับอิบนุตัยมียะห์ที่ผมบอกไปเมื่อสักครู่ท่านคิดอะไรไม่ออกวิเคราะห์อะไรไม่ออกท่านกล่าว หนึ่งพัน กล่าวเพราะฉะนั้นเราอาจจะตั้งไปสักหนึ่ง หนึ่งพันหรือมากกว่านั้นหรือน้อยกว่านั้นวันหนึ่งนะต่อวันนะเวเวลาเรากินยาเนี่ยใครมั่งส่วนใหญ่กินยาวันเดียวหายไม่ใช่ เวลาจะกินอะไรสักทีเวลาจะรักษาแล้วที่จะรักษาเป็นเดือนถูกไหมขึ้นอยู่กับอาการของแต่ละคนเป็นมากเป็นน้อย ถูกไหม บางคนเป็นมากก็ต้องรักษากันยาวหน่อยกินยากันยาวหน่อยก็เหมือนกันครับความป่วยทางทางโรคจิตใจทาง spiritual เนี่ยการทางโรคจิตใจทางจิตวิญญาณเนี่ยแต่ละคนมีสภาพไม่เหมือนกันครับเพราะฉะนั้นไม่ใช่พูดไม่จะกล่าวอยู่วันเดียวแล้ววันรุ่งขึ้นมานั่งนั่งมองตัวเองไม่เห็นเลยไม่เห็นได้ผลเลยไม่ใช่กินยายังต้องกินเจ็ดวันเดือนหนึ่งครึ่งเดือนเลยถูกไหมเพราะฉะนั้นตีไปเลยสักเดือนหนึ่ง ทำให้ได้ต่อไปกล่าวคำว่าลาฮาวละวะลากุวะตะอิลลาบิลลาฮิลอาลียิลอะซีมเยอะๆกล่าวให้ติดปากเลยมุตะมียะบอกกล่าวให้ติดปากไปเลยลาฮาวละวะลากุวะตะอิลลาบิลลาฮิลอาลียิลอะซีมนะครับไม่มีพลังไม่มีอำนาจใด นอกจากอัลลอฮ์เท่านั้นนอกจากจะมาจากอัลลอฮ์ผู้สูงส่งผู้ยิ่งใหญ่เท่านั้นทุกอย่างที่จะขยับจะเขยื้อนอะไรก็แล้วแต่มาจากอัลลอฮ์อนุมัติเท่านั้นให้มีพลังอำนาจในการทำสิ่งนั้นได้ ไม่ว่าเราจะต่ออัตต่ออัลลอฮ์หรือไม่ว่าเราจะเลิกบาปได้อัลลอฮ์ช่วยเหลือทั้งนั้นอ่าถ้าไปดูคำอธิบายให้กล่าวเยอะๆกล่าวเยอะๆเอาเท่าไหร่ล่ะยาวหน่อยเอาสักสามร้อย สี่ร้อยแล้วแต่ทำทุกวันสักเดือนหนึ่งลองทำดูอ่าแล้วลองสังเกตตัวเองดูมีพี่น้องเนี่ย ไปทำตาม ผมจริงๆผมผมผมพูดมาในในวงฮาลากอแล้วที่ที่พูดน่ะมีพี่น้องไปทำตามมาสองสัปดาห์เขาบอกโอ้อาจารย์ได้พลังมากกว่าเดิมอีกเรามาทัดยุดได้รู้สึกเยอะกว่าเดิมมีความสุขกว่าเดิม อันนี้ก็ไปทำมาสองสัปดาห์นะไปทำมาสองสัปดาห์นี่อิบนุตัยมียะห์จ่ายยาให้นะระดับอิบนุตัยมียะห์นะอย่าลืมนะเป็นใครเป็นนักรบด้วยนะเขียนหนังสือเท่าไหร่ขนาดไหนได้พลังมหาศาลเพราะฉะนั้นรู้สึกว่าตัวเองรู้สึกสับสนรู้สึกไม่มุ่งมั่นขี้เกียจอารมณ์ไฟต่ำก้องอะไรประมาณเนี้ยอารมณ์อารมณ์แบบเนี้ยนะให้ไปทำให้ไปทำอิบนุตัยมียะห์ไม่ไม่ได้บอกว่าทำนานเท่าไหร่เอาสักหนึ่งเดือนก่อนกันแล้วกันลองดูเราทำเยอะๆหมายความว่าอิสติกฟาร์เยอะๆกัน หนึ่งพัน ครั้งกันแล้วกันลาเฮาลาวะลากูอาสักสามร้อย สี่ร้อยแล้วแต่ไม่ไม่ไม่ fix นะบอกแล้วไม่ fix นะทำเยอะๆทำมากกว่านั้นได้ก็ดีก็ลองไปดูคุณจะได้พลังพิเศษมาอินชาอัลลอฮ์จริงๆมันมีกุรอานบอกไว้แล้วขออภัยโทษต่ออัลลอฮ์กับตัวคืออย่าลืมนะว่าให้ขออภัยโทษต่ออัลลอฮ์เนี่ยแต่ถ้าตัวเองยังทำบาปใหญ่อยู่เนี่ยแล้วก็กล่าวลิ้นกล่าวขออภัยโทษเนี่ยมันค้านกันนะพยายามเลิกบาปใหญ่ให้ได้นะรู้ว่าบาปเนี่ยมันมีกันทุกคนแต่แต่ว่าบาปใหญ่เนี่ยขอได้ไหมทำเพื่ออัลลอฮ์เลิกบาปใหญ่อย่าทำบาปใหญ่สูตรความสำเร็จที่ผมบอกอยู่ประจำเลยบาปใหญ่ต้องเลิกอย่าทำทีนี้จะรู้ได้ไงอะไรเป็นบาปใหญ่ถ้าไม่เรียนบาปสามด่านอ่ะต้องไปเรียนบาปสามด่านให้เข้าใจแล้วได้มาตรวจสอบตัวเองดูว่าตัวเองมีบาปใหญ่ไหมเพราะบาปมันไม่ใช่บาปทางร่างกายอย่างเดียวทางจิตใจก็ทำบาปใหญ่ได้โอ้อวดยิงพยองโอหังยิงยโสบาปใหญ่หมดบาปทางใจเนี่ยที่อุลามะเตือนว่าเราอ่ะคนจะเน้นกันบาปทางร่างกายกันส่วนใหญ่แต่บาปทางจิตใจเนี่ยมันจะยิ่งกว่าอีกนะมีอะไรบ้างที่เป็นบาปทางใจยิงพยองโอหังอวดดีอะไรเงี้ยเป็นบาปใหญ่เยอะแยะเลยนะบอกให้ก่อนนะเพราะฉะนั้นใจเนี่ยก็ต้องตรวจดูว่ามีบาปใหญ่ไหมบาปใหญ่เลิกทั้งกายวาจาใจเลิกบาปใหญ่ให้หมดบาปเล็กถ้าทำสมมติยังเลิกไม่ได้อย่าทำเปิดเผยมันจะเป็นบาปใหญ่ให้ปกปิดแล้วรีบไปทำความดีเยอะๆนั่นแหละสูตรความสำเร็จแล้วก็ทำตามที่บอกไปอันนี้ให้เอายาอิบนุตัยมียะห์ที่จ่ายให้อย่างดีเลยเนี่ยมาบอกแล้วไปทำและอย่ากินของแสลงระหว่างที่กินยาตัวนี้อยู่ของแสลงคือบาปใหญ่จำไว้ถูกไหมล่ะหมอเวลาเขาบอกให้กินยาเขาบอกว่างดของแสลงก็เหมือนกันแต่ถ้ากินยานานไม่นานแล้วแต่สภาพครับทำไปเรื่อยๆถ้าทำก็ได้บุญน่ะได้บุญยาตัวนี้กินแล้วทำแล้วได้บุญด้วยนะไม่ใช่ไม่ได้นะได้บุญเนี่ยทำเพื่ออัลเลาะห์ขออภัยโทษได้บุญด้วยนะครับ